กลับมาอบอุ่นมากอีกครั้ง พ่อแม่จัดงานวันเกิดให้หนูน้อยไทก้า หลังจากที่คู่ของอดีตสามีภรรยา ดีเจเพชรจ้าและนิวเคลียร์หรรษา ได้เคลียร์ใจกันเรียบร้อยถึงเรื่องราวชีวิตคู่ในอดีต ก็ยิ่งทำให้คู่นี้สนิทใจกันมากขึ้น และเห็นภาพโมเมนต์ของทั้งคู่มากขึ้นด้วย รวมถึงล่าสุดที่เป็นโอกาสพิเศษ เพราะว่าเป็นวันเกิดของลูกชายสุดที่รัก น้องไทก้า ที่ตอนนี้อายุได้ 4 ขวบแล้ว พ่อกับแม่เลยจัดปาร์ตี้เล็กๆให้ลูกชาย และให้น้องไทก้าเลือกเองว่าจะใส่ชุดอะไร และนิวเคลียร์ที่โพสต์อวยพรวันเกิดน้องไทก้าผ่านอินสตาแกรมไว้ว่า Happy Birthday ลูกรัก 4 ขวบแล้ว เหมือนเพิ่งผ่านไปไม่นานเลยที่มีหนู ขอให้ก้ามีความสุขมากๆนะครับ ไม่ว่าหนูจะโตแค่ไหน พบเจอกับอะไร หม่ามี้จะอยู่ข้างๆลูกเสมอนะไอ้แสบ รักที่สุดเลย รวมถึงได้เห็นภาพสุดอบอุ่น 3 คนพ่อแม่ลูก นิวเคลียร์เพชรจ้า ถ่ายรูปกับลูกชายน่ารักมากๆ คู่นี้แม้จะเลิกกันแล้ว แต่ก็ช่วยกันผลัดกันเลี้ยงลูก ยกให้น้องไทก้ามาก่อนเสมอทั้งคู่